สวัสดีครับ ผมโชคนะครับจาก Rebalance Clinic นะครับวันนี้นะครับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดเรื่อง lifting posture นะครับหรือว่าท่าทางในการยกของที่ดีนะครับ ซึ่งท่าทางในการยกของเนี่ยมันมีหลากหลายท่าทางแล้วก็มีผลดีผลเสียต่อกระดูกสันหลังที่ต่างกันนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะครับ ว่าท่าทางแต่ละท่าเนี่ยมันส่งผลดีและผลเสียอย่างไรนะครับ
Stoop Posture เป็นท่าทางในการยกของที่ใช้การงอหลัง เพื่อยกสิ่งของต่างๆ ที่อยู่ด้านหน้าของร่างกาย โดยเข่าทั้งสองเหยียดตรง หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า back lift ข้อดีของการยกของด้วยท่า Stoop Posture หรือ Back Lift 1. ใช้พลังงานน้อยกว่า 2. ยืนได้มั่นคงเพราะว่ายืนด้วยสองขาที่เหยียดตรง ข้อเสียของการยกของด้วยท่า Stoop Posture หรือ Back Lift 1. เกิดแรงกดอัดต่อกระดูกสันหลังระดับ L5 และ S1 2. เกิด Shear Force ต่อกระดูกสันหลัง ท่าที่ 2 Squat Posture หรือท่า Leg Lift เป็นท่าในการยกของที่ใช้การงอเข่าเป็นหลัก และขณะทำต้องรักษาลำตัวให้ตรงอยู่ในแนวปกติ ร่วมกับวางเท้าอยู่หลังต่อสิ่งของที่จะยก ข้อดีของท่า Squat Posture หรือ Leg Lift คือ น้ำหนักจะตกอยู่ใกล้ต่อลำตัวมากกว่า ลดการเฉือนหรือว่าแรงกดที่มีต่อกระดูกสันหลังระดับล่าง และเอ็นข้อกระดูกสันหลังระดับล่าง ลดแรงกดต่อระดับกระดูกสันหลัง L5 และ S1 ข้อเสียของ Squat Posture หรือ Leg Lift ขณะกำลังยกของขึ้นจากพื้น จำเป็นต้องใช้แรงจากกล้ามเนื้อขามากกว่า ส่งผลให้มีการใช้ออกซิเจนเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้รู้สึกเหนื่อยมากกว่าขณะกำลังยกของขึ้นจากพื้น
ในคลิปนี้นะครับก็ทุกคนคงจะได้รู้กันแล้วนะครับ ว่าท่าทางในการยกของที่ดีเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรนะครับ ฉะนั้นในคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ